แดดก็ ไม่ค่อยมีนะคะ เพราะว่าวันนี้ฟ้าปิดนะคะ เหมือนฝนจะตกเลย มีทั้งสะระแหน่ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวแนนจะมานำเสนอเลยผักที่สวยๆตัวนี้เป็นผัก บุ้งนะคะ เดี๋ยวแนนขึ้นมุมสูงก่อน นี่ค่ะ ผักบุ้งนะคะ เป็นผักบุ้งจีนนะคะผักบุ้งจีนใบไผ่สำหรับใครนะคะที่เข้ามาถามแนนนะคะ ว่าปลูกผักบุ้งให้ต้นโตต้องทำยังไงนะคะ ก็เข้ามาดูได้ที่คลิป Jidapa Garden นะคะ แนนได้สร้างคลิปเป็น playlist นะคะ รวมเอาวิธีการปลูกผักบุ้งนะคะ ทั้งแบบที่กินต้นอ่อนแล้วก็แบบที่กินต้นโตแบบนี้นะคะ อันนี้แนนใส่ปุ๋ยแค่สองครั้งนะคะ ผักบุ้งเขามีอายุสั้นค่ะ นี่คือผักบุ้งที่มีอายุประมาณอันนี้ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดวันนะคะ ครบสามสัปดาห์ได้ประมาณนี้ค่ะ ก็เก็บได้แล้วนะคะ ต้นโต